สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของดวงดาวกันก่อน ในเรื่องดวงดาวเนี่ย อย่างที่บอกกันเลยว่าอย่างที่รู้กันว่ามีราชาโชคนะคะ เป็นดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนชะตาคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ส่งเสริมยังดีอยู่ แล้วก็ ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการได้รับการส่งเสริมเรื่อง connection ต่างๆก็ดีนะคะ ในเรื่องของ ในช่วงเดือนเนี้ย นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยนะคะ ที่คลิปออกมาเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายใจสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามีดาวศุกร์ซึ่งไม่ถูกกับราหูเนี่ยมาฉากกับเรือนชะตาคุณ นะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีนะคะในเรื่องของคนใกล้ชิดอะไรต่างๆ เรื่องเงินเรื่องทองที่มันอาจจะมีสะดุดบ้าง แต่เดี๋ยวเขาก็จะไปในเรือนที่มีอิทธิพลกับคุณน้อยลงนะคะในส่วนของ ดาวพุธนะคะพอเดือนกรกฎาเนี่ยดาวพุธเนี่ยฉากกับเรือนชะตาคุณ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานเนี่ยนะคะการใช้คำพูดวาจาพารวยเนี่ยดีมากๆนะคะจะส่งผลดีมากขึ้นหลายๆอย่างมันเหมือนดวงเปิดอีกครั้ง นะคะที่มีสะดุดสะดุดก็อ่ะคราวนี้ดีละนะคะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างเริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ในช่วง ต้นเดือนเลยนะคะได้ไพ่สิบดาบหัวกลับนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผ่าตัดการรักษาผู้คน นะคะแบบนี้สามารถทำได้ดีนะคะแต่ว่างานอื่นๆนะส้มมองว่าคุณไม่ยอมแพ้ นะมันเป็นลักษณะที่อาจจะคิดถึงงานเก่ามีเจ้านายเก่ามาแนะนำหรือมันมีเรื่องของงานที่มันเยอะและมันหนักเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพที่ต้องระมัดระวัง นะคะก็ให้ดูแลในเรื่องของงานที่มันหนักเกินไปอย่าทำให้มันโหลดเกินไปเนาะนะคะสิ่งหนึ่งที่ส้มเห็นคือคุณไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่เข้ามาในเรื่องของงานเลยนะคะซึ่งนั่นน่ะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณมากๆ The Hierophant นะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับบุญน่ะ ทำงานที่เกี่ยวกับบุญน่ะ เออ ได้ทำงานไปด้วยได้บุญไปด้วยอ่ะนะคะ ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับครูอาจารย์ ก็ดีมากๆ การให้ความรู้กับคนอื่นอย่างเงี้ยดีมากๆนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้น ก้าวหน้าขึ้น เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ดีมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งที่ ไม่ใช่น้อยๆค่ะบอกเลย นะคะ คือ เต็มที่อะนะ ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเต็มที่ นะคะ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำ Queen of Cups งานที่เกี่ยวกับการให้บริการ งานที่เกี่ยวกับความละเอียดอ่อน นะคะ ความสวยความงามอย่างนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Cups คุณมีความเมตตา มีความน่ารักกับเพื่อนร่วมงาน นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงอ่ะส่งเสริมคุณดีมากๆนะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานหลายๆคนเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะเพศหญิง ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะจะเป็นภาวะเพศหญิง นะคะ ก็ส้มก็มองว่าในเรื่องการติฉินนินทาเป็นเรื่องปกติเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆบ้างนะคะ ขี้ปากคน สี่ถ้วย เบื่อๆบ้าง ขี้ปากคน แต่ก็ต้องบอกว่าคนเหล่านี้ที่นินทาคุณบางทีก็เป็นคนที่ช่วยเหลือในเรื่องงานคุณนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมองในส่วนดีของเขา เราจะได้สบายใจขึ้น นะคะ เพราะว่าพอเวลาทำงานกันอย่างมืออาชีพโดยตัดอารมณ์ความรู้สึกกันออกไป อยู่ในการทำงานที่ต้องช่วยเหลือกัน เอ่อ เขาก็ทำได้ดีนะ เขาก็ช่วยเราได้ดี เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะว่า เลือกมองในสิ่งดีๆจะดีที่สุดเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีการดีลงาน ทำงานกันเป็นทีมนะคะ หรือมีหุ้นส่วนที่ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ และส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงนะ มันมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากนะ แต่ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะอยากได้เยอะกว่านี้ หรือมันยังไม่เท่ากับที่คุณคิดไว้ ซึ่งส้มก็จะบอกเหมือนเดิม ในเหมือนในหลายๆคลิปว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะได้รับโอกาสแบบคุณ นะ แม้มันจะยังไม่เท่ากับที่คุณคิดหรือคาดหวังไว้ แต่ว่ามันก็ยังดีไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่คุณควรขอบคุณ และถ้าคุณรู้สึกขอบคุณและดีใจไปกับมัน มันจะหล่อเลี้ยงให้สิ่งที่ดีมากกว่านี้เข้ามาไวขึ้นนะ นะฮะ Nine of Pentacles หัวกลับ คุณรับทุกโอกาสนี่คือสิ่งที่ดี แม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าโอกาสที่เข้ามายังไม่ค่อยพอใจนะคะ แต่คุณรับทุกโอกาส และงานก็ยิ่งเข้ามารัวๆ เงินก็ยิ่งเข้ามารัวๆเลย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณขยันทำงานมาก สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพ อ่า นะคะ งานที่เกี่ยวกับทางด้านการเงินก็ดีนะ นะคะ งานที่เกี่ยวกับ การเงินอสังหาต่างๆนะคะ ดี โอเค ในเรื่องของเงินกันบ้าง ในเรื่องเงินเนี่ยต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ กับอาการป่วยของเราหรือคนรอบข้างนะคะนะภาระเยอะหน่อย หลังจากนั้นจะโฟลว์ตลอด โฟลว์เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินในช่วงนี้นะคะ หรือในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยให้คำปรึกษาหาทางออกให้ นะคะ เออ ช่วยให้คำปรึกษาหาทางออกหรืออุปถัมภ์หรือแบบช่วยเหลือเลยก็ได้นะคะ มองว่า เรื่องเงินเนี่ยคล่องตัวมากและบางคนได้เงินก้อนหรืองานใหญ่ นะ มีการปิดดีลกับธุรกิจหรืองานใหญ่ๆนะคะ เรื่องเงินเนี่ย ช่วงกลางเดือนเนี่ยมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องของการเดินทาง นะคะ เรื่องของค่าน้ำมันการเดินทางต่างๆอะไรประมาณนี้ด้วย การซ่อมแซมช่วงล่างของรถประมาณนี้นะคะ โอเคมาดูสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวเมษที่ต้องระวัง The Hangman หัวกลับ Heat Stroke โรคเครียด ความดันสูง หลอดเลือดในสมอง อะไรแบบนี้ค่ะ นะ การนอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอ นะ เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง หลอดเลือดในสมองล่ะค่ะ นะ สเตรนนะ คมเขี้ยวของสัตว์ นะ คมเขี้ยวของสัตว์นะคะ จริงๆ หลายๆคนแข็งแรงนะ อยู่ในโซนที่ ถ้าใช้ร่างกายไม่หนักไปก็แข็งแรงดีเลยแหละ นะ ก็จะมีเรื่องเข่าขาหรือว่าการเล่นกับสัตว์ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ The Emperor หัวกลับเนี่ย มึนๆงงๆเนี่ย พักไม่เพียงพอหรือเปล่า มึนๆงงๆคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ออฟฟิศซินโดรม หลังคอบ่าไหล่ปวดประมาณนี้นะคะ โชคลาภมีเยอะไหม มาจากไหนบ้างชาวเมษ โชคลาภ Ace of Swords มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือมีคนมาบอก มีคนมาหยิบยื่นให้ อ่า มีคนมาบอก มีคนมาหยิบยื่นเนี่ย นะคะ โชคลาภจะมาจากตรงนี้ อาจจะเป็นมาจากหยิบยื่นหรือบอกจากความจริงหรือความฝันก็ได้นะ Wheel of Fortune มีโชคนะชาวเมษอ่ะ ชาวเมษมีโชคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดพื้นดวงดีๆก็เป็นแสนเป็นล้าน พื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นนะคะ ใดๆก็แล้วแต่นะ <laughs> ให้เสี่ยงโชคพอประมาณไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ แล้วก็ให้ถูกกฎหมายเนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ อาจจะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาววันพฤหัสบดีหรือเลขที่ เลขที่บ้านเก่าหรือเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติอยู่เยอะๆ อ่ะ นะคะ เลขนำโชค เลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคชาว เมษนะคะ สองหนึ่งสองเก้า เลขนำโชคชาวเมษนะ สองหนึ่งสองเก้า นะคะ สองหนึ่งสองเก้า มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าแนะนำอะไรกับชาวเมษบ้างนะคะ ในเรื่องของ การแนะนำในเชิงบวกนะและให้กำลังใจเป็น guideline แนวทางชีวิตนะคะ Team Spirit เห็นไหมคะเนี่ย การทำงานอย่างมืออาชีพเนาะ ทำงานด้วยการรับฟัง เขารับฟังเราบ้าง เรารับฟังเขาบ้างแบบเนี้ย นะไปด้วยกันมันไปได้ดีมันไปได้ไกล ใครทำงานกับคนเยอะๆกับบริวารหรือเพื่อนร่วมงานให้เอาใจนะคะของความเป็นมืออาชีพ เอาความรู้สึกส่วนตัวออกไป แล้วก็ทำงานอย่างมีความเป็นทีมอะเนาะนะคะ มันจะดีมากๆ และประสบความสำเร็จดีมากจริงๆนะคะ Release นะคะ toxic เอาออกไปให้หมดนะ อย่าให้ใครมาสร้าง toxic อย่างที่บอกไปเลยว่าเรื่องซุบซิบนินทาอะไรมันก็ยังมีนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยมันออกไป ไม่ต้องสนใจนะคะ มองแต่ในแง่ดี อืม เอาพลังงานดีๆเข้ามาดีกว่า นะคะ Self fulfilling prophecy นะคะ คุณคือ ผู้ที่มีอำนาจ คุณคือผู้ที่สามารถกำหนดชะตาชีวิต หรือกุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากให้ในลูกแก้วอะในลูกแก้วคืออนาคตของคุณ คุณอยากให้ลูกแก้วในลูกแก้วเป็นแบบไหน อยากให้อนาคตคุณเป็นแบบไหนนะ คุณเลือกได้เลยนะ อนาคตอยู่ในมือคุณ อยู่ในสายตาคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากให้อนาคตเป็นแบบไหน เลือกได้ กำหนดทิศทางการลงมือทำไปแบบนั้นได้เลยนะคะ นะ หมอดูก็ได้แต่เพียงบอกว่าถ้าไปทางเนี้ย ทาง A มันจะเป็นแบบนี้นะ ไปทาง A มันจะเป็นประมาณนี้นะ คุณชอบแบบไหนล่ะ คุณรับแบบไหนได้ล่ะ คุณเองคือผู้ที่เลือกเองนะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะ ขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานนะคะ ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ